EP 10 ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นอ่อนข้าวสาลีค่ะ ต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ คนไทยยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ แต่เชื่อไหมคะ ต่างประเทศเป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะ สิ่งสำคัญหรือจุดเด่นของต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ เขาจะมีคลอโรฟิลล์สูงมากๆนะคะ สูงกว่าผักอื่นหลายเท่าเลยทีเดียว หลายๆคนอาจจะเคยกินในรูปแบบของอาหารเสริม หรือส่วนประกอบของอาหารเสริมที่เกี่ยวกับดีท็อกซ์ เพื่อนๆเคยรู้ไหมคะว่า ต้นอ่อนข้าวสาลีช่วยอะไรได้บ้าง มาฟังกันคลิปพรุ่งนี้กันนะคะ ถ้าเห็นช่องนี้มีประโยชน์ ฝากกดใจ กดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะคะ แคร์ใจแคร์สุขภาพ by ชัญญา EP 10 ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นอ่อนข้าวสาลีค่ะ ต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ คนไทยยังไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ แต่เชื่อไหมคะ ต่างประเทศเป็นที่นิยมมากๆเลยค่ะ สิ่งสำคัญหรือจุดเด่นของต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ เขาจะมีคลอโรฟิลล์สูงมากๆนะคะ สูงกว่าผักอื่นหลายเท่าเลยทีเดียว หลายๆคนอาจจะเคยกินในรูปแบบของอาหารเสริม หรือส่วนประกอบของอาหารเสริมที่เกี่ยวกับดีท็อกซ์ เพื่อนๆเคยรู้ไหมคะว่า ต้นอ่อนข้าวสาลีช่วยอะไรได้บ้าง มาฟังกันคลิปพรุ่งนี้กันนะคะ ถ้าเห็นช่องนี้มีประโยชน์ ฝากกดใจ กดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ด้วยนะคะ แคร์ใจแคร์สุขภาพ by ชัญญา